ห้าร้อย ตึกร้างในกัมพูชา ผลผลิตโครงการ บี อาร์ ไอ ของจีน สีหนุวิลล์ของกัมพูชาไม่เคยว่างเว้นจากตึกร้างไร้ผู้คนอาศัย โดยปัจจุบันนี้มีตึกหรืออาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จประมาณ สามร้อยหกสิบ แห่ง และมีอีกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งที่สร้างเสร็จแล้วแต่ไม่มีคนอาศัย โครงการข้อริเริ่มสายแถบเส้นทาง บี อาร์ ไอ ของจีนทิ้งมรดกที่ไม่น่าภิรมย์ชื่นชมแก่กัมพูชาเท่าใดนัก นั่นคือตึกร้างไร้คนอาศัย ห้าร้อย ตึก โดยเฉพาะในสีหนุวิลล์เมืองรีสอร์ทชายทะเลที่เต็มไปด้วยโครงการต่างๆที่ยังค้างคาสร้างไม่เสร็จ หลังจากบรรดานักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จีนพากันเก็บกระเป๋าเดินทางกลับประเทศ โครงสร้างตึกคอนกรีตหลังหนึ่งในสิ่งปลูกสร้างจำนวนมากตั้งอยู่บนพื้นที่ที่หนึ่งของปานซอมโบครูโรงเรียนอนุบาลวัย ห้าสิบเอ็ด ปี โดยครูโรงเรียนอนุบาลท่านนี้ได้กล่าวว่า มันเป็นอะไรที่คาดการณ์ไม่ถึงจริงๆ มองไม่เห็นอนาคตเลยว่า การก่อสร้างตึกนี้จะสร้างเสร็จเมื่อใด ปานได้กล่าวไว้ ย้อนหลังไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักลงทุนชาวจีนคนแรกเดินทางมาที่นี่ พร้อมข้อเสนอจะสร้างอพาร์ตเมนต์สูง สิบ ชั้น ซึ่งในปีนั้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ของกัมพูชากำลังบูม นักลงทุนชาวจีนรายนี้ต้องการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ที่ว่างอยู่ของครูโรงเรียนอนุบาลท่านนี้ พร้อมกับสัญญาว่าจะสร้างอพาร์ตเมนต์นี้ให้สร้างเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะจ่ายค่าธรรมเนียมการใช้ที่ดินให้กับเจ้าของเดือนละประมาณ ยี่สิบ ล้านเรียว หรือ ห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่ารายได้จากการสอนหนังสือถึง สิบ เท่า ปานจึงตกลงทำโครงการนี้ เมื่อโรคโควิด สิบเก้า เกิดการระบาดใหญ่ นักลงทุนรายนี้เดินทางกลับจีน พร้อมทั้งบอกว่าไม่สามารถเดินทางกลับมากัมพูชาได้อีก และนี่คือข่าวคราวสุดท้ายที่ปานได้รับรู้เกี่ยวกับนักลงทุนรายนี้ ปานจึงหันหน้าไปพึ่งรัฐบาลเพื่อเริ่มต้นกระบวนการยกเลิกสัญญาโครงการอพาร์ตเมนต์ ข้อมูลทางกัมพูชาระบุว่า เมืองสีหนุวิลล์ไม่เคยว่างเว้นจากตึกร้างไร้ผู้คนอาศัย โดยปัจจุบันนี้มีตึกหรืออาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จประมาณ สามร้อยหกสิบ แห่ง และมีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งที่สร้างเสร็จแล้วแต่ไม่มีคนอาศัย ด้วยความที่สีหนุวิลล์ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีบริเวณอ่าวไทย จึงไม่น่าแปลกที่เศรษฐกิจเมืองนี้บูมมากในช่วงกลางทศวรรษ สองพันสิบ ด้วยกระแสเงินทุนจากจีน และกัมพูชาก็แสวงหาการเติบโตทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศด้วยการอ้าแขนรับโครงการริเริ่ม บี อาร์ ไอ ของจีน Prince Real Estate Group บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กัมพูชา เริ่มโครงการก่อสร้างหลายโครงการด้วยกัน รวมถึงโรงแรมหรูและช้อปปิ้งมอลล์ในสีหนุวิลล์ ที่ถูกเรียกขานว่าเป็นมาเก๊าแห่งที่สองในฐานะที่เป็นศูนย์กลางคาสิโนหลายสิบแห่ง กระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชาระบุว่า เมื่อปีที่แล้วกัมพูชารองรับนักท่องเที่ยวชาวจีนเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่น คน ลดลง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีผู้โดยสารแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คนเท่านั้นที่เดินทางมาสีหนุวิลล์ ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนักเดินทางเข้าสู่สีหนุวิลล์สวนทางอย่างสิ้นเชิงกับจำนวนนักท่องเที่ยว หรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าเสียมเรียบที่ตั้งของนครวัด ซึ่งได้รับรองการเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก กระแสเงินทุนที่หลั่งไหลไปสู่สีหนุวิลล์ชะลอตัวลงหลังจากเกิดการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า สืบเนื่องจากรัฐบาลกัมพูชาปราบปรามคาสิโน ประกอบกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของจีนตกต่ำ ขณะที่ข้อมูลทางการตลาดของกัมพูชาประเมินว่าต้องใช้เงินอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อสานต่อโครงการก่อสร้างที่ยังค้างคาให้เสร็จ เมื่อเดือนมกราคมนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาประกาศแผนแก้ปัญหาเรื่องนี้ รวมทั้งให้วีซ่าพิเศษและสิทธิประโยชน์ทางภาษีแก่นักลงทุนที่ซื้ออาคารมูลค่ากว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องซ่อมแซมและบำรุงรักษาอาคารเหล่านี้ด้วย นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีกัมพูชายืนยันว่ารัฐบาลกัมพูชาจะทำให้สีหนุวิลล์น่าดึงดูดมากยิ่งขึ้น ด้วยนโยบายเขตปลอดภาษีและเพิ่มการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ตลอดจนส่งเสริมการสร้างรีสอร์ทและบริการอื่นๆสำหรับนักท่องเที่ยว และดำเนินการอย่างจริงจังมากขึ้นเพื่อป้องกันอาชญากรรม แต่ผู้เชี่ยวชาญอย่างกายเซเลวัตผู้อำนวยการสถาบันจีนศึกษาของ Royal Academy of Cambodia มองว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายและเป็นความท้าทายอย่างมากที่จะแก้ปัญหานี้ เนื่องจากตอนนี้โลกกำลังเผชิญภาวะขาลงทางเศรษฐกิจ บรรดานักลงทุนชาวจีนต่างพากันเข้าไปลงทุนในหลายประเทศในอาเซียน และทำให้เหล่าประเทศในอาเซียนตกอยู่ในภาวะเสี่ยงเหมือนกันทั่วโลก รวมทั้งจีนกำลังมีปัญหาทางเศรษฐกิจ และกัมพูชาก็ไม่ใช่ตัวอย่างเดียวของเรื่องนี้ วิกฤตหนี้ของคันทรีการ์เด้นโฮลดิ้งยักษ์ใหญ่อสังหาริมทรัพย์จีนก็สร้างผลกระทบในทางลบในมาเลเซีย ทำให้โครงการพัฒนามิกซ์ยูสมูลค่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ในรัฐยะโฮอยู่ในภาวะชะงักตัวด้วยเช่นกัน กัมพูชาพึ่งพากระแสเงินทุนจากจีนอย่างมาก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาเพื่อการพัฒนาของกัมพูชาอนุมัติการลงทุนของต่างชาติ มูลค่าประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ ในจำนวนนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทุนจากจีน เป็นเรื่องที่ยากที่จะแก้ปัญหาที่กลุ่มทุนจีนทำเอาไว้ในกัมพูชา โดยพึ่งพากลุ่มทุนจากประเทศอื่น ผู้จัดการบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งของกัมพูชากล่าว ส่วนทางด้านของรองผู้ว่าจังหวัดพระสีหนุกล่าวว่า จำเป็นต้องปรับปรุงสีหนุวิลล์ให้มีความหลากหลายทั้งในด้านอุตสาหกรรม และประเทศที่ต้องการเข้ามาลงทุน เพื่อให้เศรษฐกิจจังหวัดขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีกว่านี้ ที่ผ่านมารัฐบาลของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็มีนโยบายเปิดกว้างรับการลงทุนจากต่างชาติเต็มที่ มีความเป็นไปได้ที่จะอาจเป็นบริษัทญี่ปุ่น เพราะทุกวันนี้ ญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนในกัมพูชาน้อยกว่าบริษัทจากไทยหรือเวียดนาม แต่ญี่ปุ่นให้การสนับสนุนโครงการท่าเรือสีหนุวิลล์ ท่าเรือน้ำลึกแห่งเดียวของกัมพูชาเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน